ย้อนฟังเบลล่าราณีพูดถึงเวียร์ ศุกลวัฒน์วันรู้ข่าวแต่งงานวิกกี้ เรียกว่าเหลือเพียงไว้ความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันสำหรับเบลล่าราณีและเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่แม้ทั้งคู่จบรัก 9 ปี ต่างคนต่างเดินตามเส้นทางของตนเอง แต่ก็ยังคงส่งความปรารถนาดีให้แก่กันเสมอ ล่าสุดกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้หนุ่มเวียร์โพสต์ภาพสวมแหวนวิกกี้แฟนสาวนอกวงการทางเบลล่าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงหนุ่มเวียร์อย่างให้เกียรติว่าอยากให้พี่เขาออกมาพูดเอง ส่วนตัวยินดีกับทุกเรื่องที่พี่เขามีความสุข จริงๆตอนนี้ก็ค่อนข้างมีเวลาดูแลตัวเองโสดมานานแล้ว พร้อมจะเปิดรับใครหรือยัง คือตอนนี้ก็แฮปปี้กับแบบนี้ขอยืนยันคำนี้ มันเหมือนกับมามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเอง รักตัวเองก็แฮปปี้ดี สบายๆ ด้วยความที่เราไม่อยากให้เวลากับอะไรมากไปกว่าครอบครัว เรารู้สึกโอเค อยู่กับคุณแม่น้องหมาน้องแมวเพื่อนๆ มันก็หมดเวลาวันหนึ่งแล้ว ไหนจะเรื่องงานอีก มันยังไม่พร้อมสำหรับสถานะไหน คนจีบเยอะไหม ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เราไม่มีเวลาจริงๆ และไม่อยากไปทำความรู้จักใครด้วย ก็บอกรวมๆมากกว่า ฝากมาบอกเพื่อนหลายคนเชียร์ให้มีแฟนเร็วๆ เดี๋ยวจังหวะจะใช่ก็ใช่เอง รอก่อน ส่วนข่าวลือเรื่องของพี่เวียร์จะแต่งงาน เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขา อยากให้ถามกับพี่เขาเองมากกว่า เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีการคุยกับพี่เขาส่วนตัว ตอนนี้ก็ยังคงสถานะของความปรารถนาดีต่อกัน เป็นเหมือนพี่น้องที่มีมิตรภาพที่ดีให้กันเท่านั้น สำหรับตัวเบล เบลรู้สึกว่ายินดีกับทุกเรื่องที่พี่เขามีความสุข อย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เบลก็มีความปรารถนาดีให้เสมอ และความจริงแล้ว ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรชัดเจน รอให้พี่เขาตอบดีกว่า เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาด้วย อยากจะให้เกียรติพี่เขา คนรอบข้าง และครอบครัวพี่เขาด้วย ขอไม่ออกความเห็นเรื่องนี้แล้วกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ